อ่าเป็นงานแต่ทำน้องอะไร
มาวนนอน แดงได้มา
อาจารย์ตาย
ใช่ตัวเป็นเอาไว้ ตัวกันแดงกู อะไรอะไร
เอาไว้จนยืนอยากโก้เนี่ย
ได้ เลย ลงตายเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรที่นี่
อ่า
ว่างหัวเราแล้ว
มาดีอ่ะก็ทันได้
ไม่รู้ว่าเนื้อหรือไม่นี่ก็
ไม่ไล่จนกับแดงกับเบี้ย
นั่นแหละผมผมว่าผมเหล่ตีนก็ผมกาดเลยที่กองต้นกาดผมว่าหน้าวางกันได้นะ นี่พอก้าวกรอบถึงมันไม่กาดเลยกันทีนี้ มันไม่กาดต่างกูก็ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ก็เตียงยาวมา
ยาวยาวแต่ว่าบาหน้ากาด
บางว่าที่ถึง ร้อยว่าที่
เออก็ว่างกันนะ
แต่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 ถ้าจังนั้นนะว่าไม่รู้ได้ตัวเด้งไหมไม่รู้ได้ตัวเล็กตัวเล็กไหม
ว่าง
ไม่ได้มากเลย
มาผมถูกกลับแต่จริงแต่เยอะมาก
อยู่ดีนะ
ตายเตียงดิกินข้าวให้
ว่าบ้าน
เตียงเลย
เมื่อไหร่ก้น
เตียงได้เลยเลยจักตา
มา
เลยเออเลยหน้าผมเลยเตียงผมโอ้จัก
แม่ตุ้ม
โม่ไก่เจมเหรอ โม่ไก่เจมเหรอ
ก็รัวนักเรียนเหมือนมันจะเล่นจะหลายจุดที่
ไม่ต้องกลัววางกับตัวนี้ไม่มีได้เล่นนิกนิกอย่าจุก เดี๋ยวไม่ได้ทำทิปของเรา
อืม นั่นแหละ
แจ็คเตียง
มือทำมันจะเจ็บมันตัวทั้ง
อืม
นิกไม่ต้องจุกปล่อยปล่อยตามมันมันเลย
หัวเนี่ย ลูกเล็ก
นี่น่าว่างกันด้วย
เอ้ย
รอบหน้าถูกไปอ้าผมมั่งแต่ว่าจันจี้กันก่อน
เอาหน้าตกไปได้ได้
เออ
โอ้มาหน้าใกล้นะ
วันนี้มาหน้าไทยเนี่ย
มีมันมันต้องมีเหยาเยื่อนกันรอบรอบนี้รอบนี้เรามาเยื่อนก่อน
ก็ก็ก็จะไปเป็นผู้ใหญ่หน้าไทยคือ
เคย
เป็นหน้าไทยเป็นเป็นผู้ใหญ่ว่าไปแต่มันแกเป็นผู้ใหญ่หน้าไทย
ผู้ใหญ่เลย
แต่บอกช่วยเลยเหรอลืม
แล้วเปิดร้าน บ่าวมึงหลบตุ้นกับ มันไปอยู่
เดี๋ยวเลยไปยังถูกนะ
ตรงว่าบางนี่นะ
ผมรู้ว่าได้กันเนี่ย แต่ว่ามา
ยังไม่รู้ว่าไปแต่มันแกเป็นผู้ใหญ่หน้าไทย
อ้วนดัก
เราวันเดียวเราทุกโลกลูกเด็กเว้น มันก็เรายังไม่เลี้ยงที่เว้น เดี๋ยวทุกการลูกเด็กเว้น
โอ้นี่มันก็เตียง
เจ้าวันนั้นต้องว่าอะไรที่ไง
เออแต่ว่าแกเลี้ยงตัวเดียวแกแกนั่นแหละ ขึ้นเร็วเลี้ยงตัวเดียวใช่ไหม
จริงเหมือนเหมือนเหมือนกินลมนะ
เดินยาวเดินเดียวเดินยาวเดินเดียว
เหมือนไม่อยากไปวัวเองวันต้องโต
กิน
กินมันต้องโตปุ๋ย
อ่าน
กินกันด้วยไม่ได้กิน
แต่ผมบอกเลิกบอกเลิกเปิดแก
พอบอกเลี้ยงตัวเดียว
วัวก็เพิ่งกินตัวปุ๋ยตัวปุ๋ยของแกกินท้อง
แกแกได้กัน
บอกเลี้ยงตัวเดียวทำได้
อ่าเปรของผมเงิน
แกตักไป
เต็มที่
ว่าว่าของ
ก็ตาย
ทำได้เต็มที่
ผมกินตีรถรุ่นหนึ่ง
มันกินท้องตัวปุ๋ยเหยียบเลียเลย
มึงจำได้แหละครับ
โอเค
นุดคุยจำไม่ได้เลยนุดคุยนุดแก้
กินจัง กินอย่างเพี้ยในน้องก็เหลือต้อง
นุดคุยเด็กกาไปจนกา
ไอ้คุยมันอยู่ดี
บางวันก็ผมกินกว้างครับ
พวนอนริมบึง
ไอ้ตัวปุ๋ยอันนั้นอยากคิดว่ากินเม็ดมันร้องเลย
นั่นลูกเราเรือบอล
แต่ลูกกุ้ยย่ำนะวัว จบ
ไปฮะ
ลูกกุ้ยว่า วัวแกตุ้มหมูแต่นี่มันยังอ่อน
หัว
ครับ
ก็กำ
มันวิชาดีกันครับ
พอทำไมกรอ
นุดคุยมันตายแต่มันดักมันโยดมันดี แต่เก้าไอ้มั่วจุน
จุนแต่ขึ้นก็มันโยดแบกันร้อยมันเลย
จุนจุนวัวแต่นุดคุย
อ่า
มันทุกขึ้นก่อนเดี๋ยว
ทางหาลูกก็ถึงได้
แกเดียวดูรู้กันนะกล้องกันนะ แกเดียวนะ
งัวอย่าง
เราได้ปังมาตันเจ็ด
ฮะ เออพ่อว่า ไปทอดรามจึงก็ ไอ้พุทธไปเอา อ่า
ให้เพื่อนมานะให้เพื่อนท่อยิงท่อแล้วมันชอบนะไปแล้วเพื่อน
น้ำ วัววัววัวกินนั่นเลย น้ำคุณ
ถ้าตั้งแล้วกล้องเราก็รุ่นอย่างเดียว ประเป็นรุ่นอยู่แล้ว
เออเหยียดจริง
แต่รุ่นเป็นมวยนะคิดอันนี้มันมันไม่รุ่นเราแล้ว
ร้อยทุ่งกับน้ำมัวมองสู้
อืมรุ่นตรงก็ปี
เรียนพอตามใกล้ดีเรียนนาโรยห้า ที่เป็นยม
ได้เลยได้ห้านาทีแล้ว
โอ้จึงล่วงท่วมจะอยู่ทุ่งเอง
คนก็เราเอกเลยจ้ะ
ตัวมานาเบ้า
เปล่เปล่นะเปล่เด็ก
เยียเปกันอยู่ที่โบสถ์นะ
ได้เปิดต้องอันบริษโน่อันมันยี่ไอ
เยียเปกันว่า
เออยี่ไอโอ๊กเลยถึงก็รักจริงเกิน
หมื่นจ้องหมื่นจ้อง
รีได้เมื่อแล้ว
กับไอ้ปอกเลยเปลี่ยน
เมื่อยิง
ปอกได้ ที่ ปอกกลับมา
จำเลยอันนี้ ตัวนี้
ของมึงนะ
กินบ่ต้มบ้าง
ป้าไปยืนดังให้ดีว่าคนกับ
มันตอบไหม
เรารักษานี่ฟันเราฟัน
เราตาม
ต้มจากริมมือ
มีตั้งแต่เล็กเป็นหลวงวัวนุ่มตั้งเหลือว่างนุ่ม
ไม่ เยียเยียได้เรา
ต้มตาตาไว้แล้วกับตัวนี้แต่ต้มวงมานี่
ที่ที่รอดที่รอด
อ๋อต้มนะ
ไม่
ต้องกินกี่ไว้เนี่ย
กูก็ไม่ช่วยเราวันเด็กจบ
ทำหมดเลย ต้องทำหมดเลย
กินตามหมดเลย
แต่
ไปถึงมาตรง
เราไว้คนเก๋อยู่คนนั้น
ยึดจ้องปีเลย
กาวที่จ้องตามกาว
ก็ลึกจะต้อง
นะ
ที่ว่า
ถึงว่างไม่ฟัน
ตามกาวที่ว่า
เออไม่ได้เราลาว
แกเกิดนานเลย
อ๋อจริงด้วย
ที่พูด มา ปีอย่างปีนึงก็ไปที่ที่ทำนองเพื่อน
ชนรุ่นอย่างเดียวจริง
อ๋อรุ่นตัวนี้รุ่นเห็นไหม ตีตามรามรุ่นตึงไงผมบอกไว้ <laughs> มือเจียกตายเลยกูไม่ตื้อไปเลย
ลาลาปีไม่ว่า ต้นมาจากล่าง บอกนี่ตีนี่ตั้งปีด้วยเม็ดแกเลย
อืม
นั่นจริงๆแกมา
ก็ลูกหัวมือ
แต่ถ้าไปบอสมันพบนะ
ก็ยังไม่ดู แต่ดูกู
ปลายยศมันหน่อย
ไม่ดูไม่เห็นยัง
ลูกโน้ตนี่กล้อง ปกติปลายยศมาวันนี้
พวกคุณนั่นอดีตนี่ที่ แต่ข้าวพวกน้องนี่วะ
ซึ่งมึงอยู่ไหน
ลูกคน
ฮะ โอ้ได้แล้วก็
โอ้ลุงเด็ก
เรียน
ยุ่นน้อง
โอ้
ยุ่นที่ยุ่นที่ยุ่นที่เต
ยุ่นพี่เดียมมัน
โอ้
ยวนวัด เดี๋ยวนั่ง
เดี๋ยวเดิน
ไล่
ความวัววัวเรามันรุมมุนมันเดินมันสภาพมันดีขึ้นจังหวะมันทำเลยดี
ที่มาด้วยยุ่งมือเพื่อนเลย
โตกูก็ยังจำได้เดินไปบ้านหลวง
จังหวะมันถูกเล่น
เขากำลังว่ายากเขาระดับ
มึงงั้นมันเอองั้น เดี๋ยวกูเดี๋ยว
เลยตอนนี้ยึดมาอยู่เลย
ใช่ คือคนเนี่ยคนเนี่ยหัวใจไปไป
จากในมา
หัวใจตาจังเดี๋ยวรถไปตก
แรกเราเดินไปบ้านหลวงกลัดตัดไปโคกว่าใจไปตามมาบ้าง
นักเองเนี่ยไม่ได้ไงพ้น
คงผมรุนเดินหน้ากับสามรายมันรุนตึง แต่ตั้งมาอยู่มันรุนบอลนี่แต่ว่า
ไม่ไปเรียนรุ่นมากเล่นแล้วกัน
ไม่ปื้อ มดผมจักผมมีกลัวได้ก็
ลาเล่นเบียร์
ปีนี้ไม่ไม่จะได้เคี่ยงแล้วหมูวัว
บอลเยอะเลยดูอยู่กัน
ผมเลี้ยงเดียนเลย
เนี่ยเก็บบอลนี่
ครับ
มันมาดอน
ซึ่งปีรู้นะ
เดี๋ยวเคียงได้มาเรียกมาเคียง เคียงมันเริ่มร้อนแล้ว ไม่เคียงมันจะเชื่อมแต่อยู่ที่ตัวแล้วมัน เริ่มร้อนแล้ว
ล้านตามเกิน
นี่แต่งรัวปงปังปงปังพอจนจริงนะยอดกระดักตีก็ไม่แต่งเขาตี
เสียงเงินเสียงความที่
เอ็นจะก้องแต่งอากาศตัวนี้ อืมทุกมุงเหลา
ตั้งเต็มมือ
เจ้ากล้องแต่งมายุติรุ่นนี้ยังแต่งอากาศตัวเนาะเจ้ากล้อง
ไม่ใช่
กินแบบนี้เรา ใกล้มากลงมา
ไว้ไม่ขึ้นเร็วเนี่ย มันดูกำลังบิดลา ก็ดีที่นั้นเหยียดผมพอต่อเจ้า
แต่มันขึ้นน้อยมันขึ้นนอกมัน
หลักไหน
ไม่ได้ขึ้นตรงจบ
เนี่ยลูกนุ่มกลับไปเลยเจ้าของวัว เออ
น้อยอ่ะลูกนุ่มกับมันนี่ไปน้อย
แต่ว่ายังอยู่
เปลืองปล้ำไม่เหลวอ่ะ
ไม่ลูก ลูกเตียงเจ้าของวัวเลย
ฮะ
เราจะว่ามันอยู่อย่างนี้
นี่มั่งไม้
จ้า
ทางกระจายของกันเหรอ หน้ามุนตัวนี้
หน้ามุนไอ้นี่ลูกเบี้ย
เนี่ยเนี่ยผมหมายปันตะกุนกันก็ไม่ง่ายอยู่
นี่ตัวเต้เลย
โอ้ยลุงนุ่มมา
ลูกนุ่มมาแต่ว่านี่แต่
มองไปเตือนดีนะ
ก็อยู่ที่บ้าน
เลี้ยงก็เลี้ยงจ้างหนูก็ต้องไป
เด็กหัวนี่เด็กหัวยิง
คนเลี้ยงหัวเลี้ยงหัว
คุณนึกของไก่ของกว่าเรา
ของลาบ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องคนลูกนุ่มลูกเบี้ยซึ่งลาบอุ่นกัน
อ๋อ
เลี้ยงคนเลี้ยงจ้าง
ว่าเดินอะไร
ฮะ
บางเดือนดำชิบบางเดือนดำเม็ดครับ
อายเลยอ่ะลูกเบียร์
อ๋อเออ ช่วยดอกกัน
เลิกจากแกอ่ะ
แต่แก
ลูกลูกกันใจใจปางทัดเอาไปจับรัวเลย
ก้มก้ม เออจะดูไปใจดู
จับปุ้มไม้มา
แต่แต่แกแม่จ้างไงลูกโอ้ยลูกโอ้ยโอ้ยทุ่นใจอย่างแรกเลย ลูกเจ้า มาจ้างไปนั่นโอ้ยมาจ้างปั๊บโอ้ยใส่ส่งให้ โอ้ยตามใจจ้างเนี่ยพอ
ตีว่าอยู่ปากว่าคน ตีดาวแด้ โดยเตียง
จิมล่า อยู่แต่จิมล่าฮะ อยู่เหมือนล่วง
คนที่ตะมานมันว่ามันตะมานอยู่ปากว่าว่าจิ้มลา
ลูกโอ้ยจะมาอยู่คุณ แล้วอยู่ทำไม ตัวนั้นตามใจยัง
เตาเกียร์วัวเออนิกเตาเกียร์วัวนี่ไม่เกียร์เอง
ล่วงไปได้กับใบแย้มเหลือง เยี่ยมลุงเทียมเอกใช่ไหม เทียมเอกไหม
จ้า
นั่น
มาเกี่ยมมาอยู่แต่ตาเราดู
เตรียมกันเหนียว
เออจะบอกปน
นั่นเองก็ไม่ได้
ป้าป้าอะไรคือว่า
อย่าล่วงได้กับใบใบแย้มมัน
จุดแผล
ได้เยี่ยมคน
เย่ไปเย่ มา
โอ้มได้เตียง เนี่ย
ล่วงได้ตีแต่ลูกคน
ได้ลูกคนมา
แต่ลูกคนนี้
เมีย
มาอยู่
เย่
เออเนี่ยเยี่ยม
จะมีการมาเนี่ยอยู่ใจมันมากเยี่ยมเหมือนกันมาก็มา
เย่มันบักเย่มันตีไปแล้วเย่มันเนี่ย
ที่มาช่วงนั้นช่วงประมุกมา
คือแบบตรงนั้น
เออช่วงประมุกที่แรก ขึ้นไปอยู่เหมือน ก้าวฟ้านั่นเป็นท้องอยู่เป็นต่างล่า
บักเกี้ยนกับคอพวกนี้แบบ
นั่นยิงเองเลย
ก้าวไปก้าวบักเกี้ยนบักเกี้ยนว่าก้าวไปหาย
ยิกยิกยิกมันมีที่มันมาช่วยยิก
ไม่ต้องจัด
มาเลยเนื้อจังยิงเองยิงบ้างยิงบ้าง
มาใต้ยิงเนื้อหมักวันนี้เลยยิงกับยิงกับเครื่อง
เราไปล้วงว่าใครนัดจนใครเบื่อ
ลูกเลื่อน ใจคอข้าม
มันแค่อย่างที่อันวางใช่เรามากันอยู่บ้านก็ปัวไม่เบื่อพอได้ก็ไปเบื่อกันเนาะ
คอกูก็บักเกี้ยน
อะไร
ก็ปัวไป ไม่สร้างโอ้โหเอาลงไปเลย
แต่ถ้าจนจริงมันเปลือยมันเลยอันนี้มันเนียนมันเลย
เพื่อตาก็ตาจับ
แต่ว่าพอยนมันเจ็บเลย
เจ็บเลย
ต้องทำบ้างเลย
มัน
ก้าวไป
วิ่งออก
หัวหน้ามา
พอพอนี่พอพอถ้าจนจริงเปลือยมันเลยผมกูคุณเขา
ที่กวาดรอบไป
วันก่อนเปิดไม่รู้
หน้า
เจ็บดี
มันมันยังจะไม่เป็น
ได้ดีมันก่อน
คิดคิด
ว่าแล้วกูก้าวไปหายจังเวลาออกลูกออกทาง
น้ำเต็มท้องปีเลย
ไม่ต้องเหลือ
ถึงไปกับใจเลยกัน นู้มัน ตายเลยมั้ยคือคุยไปแต่ว่าเราเล่นที่นอนบ้านบ้าน
คุยได้นาน
นั่นเลยที่นอนบ้านนั่นเลย
มันไป
เออ นี่ท่านน้องครองก็ไม่ได้
เดี๋ยวนี้มาช่วยมันได้เมียนี่
เออก็นอนบ้านแต่ก็บ้านเป็นเที่ยวเลยบ้านเป็นต้นเก้า
ได้เมียนู้
กูไม่
ไม่ได้โลคน ได้เมียเสียงตกลงพอที่ได้ได้โลก็ไล่คน
ไปทำเจ้าของบ้านว่าเจ้าได้ไม่ได้เจ้าไม่ เออนั่นคืออะไรเล่นคืออะไรแต่อันเราตัวเดียวอยู่นั่น ทำไมทำไมเนี่ยคือจะคนเล่นเลยมั้ย คุยเลย
ตามไปตัดแต่เพิ่นไป ลองให้จะต้อย ฝ่ามาว่านี่
ที่มาน่ะดิ
ก็ต้อยไปเดี๋ยว
โอ้ถ้าร้อยถ้าว่าเป็นว่าวัดตาแตง
ป้าโลก
ตัวทำ
ถ้าลูกว่ามีให้ก็ไม่รู้ ร้อยกลับมาตายลักเดียว
เคเคเลยเคเคเลย
เก๋ๆได้จักเลยนึกเรา
เออที่เต็ดว่าเคเค
เที่ยวลง
เฮ้ยคือตู้มาเลยล่ะ
มึงแก่แก่แก่กันเลย จ้าลูกกว่าถึงบ้านเดียว
ตัวทับนิ้วเป็นนี่เลย ตัวอยู่ใกล้ผมใจจริงใจจริง
ฮัลโหล นี่ไม่ถึงที่กูแล่หัวว่างอยู่เลย เออเนี่ยตัวเดียวข้าวเลยตัวเดียว
โอ้ยรถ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 
ฮะ
จับก่อนจับก่อน
ยัง